เอากินได้เลย
ไม่มีหนังอ่ะ
โอเค
ยอด
อุ้ยหนังกำลังร่อนเลยมึงอย่าเพิ่งไป
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
เดี๋ยวพี่พี่บ๊อบ
หยิบเลยพี่หยิบไปเลย
พี่บ๊อบอย่าเพิ่งนี่ถ่ายรูปก่อน
มาให้กินหนังก่อน
นู่นหนังอยู่นู่นอันนึง
คุณไปจากไหนคะหยิบไปเลยครับหยิบไปเลยครับ
โอ้ย
ใครจะกินเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมเปิดน้ำ
จุบจับจุบจับ
เออเออหนูกินหนังให้ก็ได้นะ
อื้อหือ
จิ้มคาคกอ่ะนายเฮ้ยนายจิ้มกูว่าเค็มว่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกหวานผมก็ใส่เข้าไปอีก
ว่าเค็มเนี่ย
อื้อหือ
เค็มไหม
เออ
โอ้โห ทำไมหูมันสุดยอดเลย อร่อยพี่
สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ ออฟโรด camping cooking lifestyle วันนี้เรามา camping กันที่ต้นข้าวริเวอร์แคมป์นะครับ เขาลูกช้าง วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ วันคล้ายวันเกิดของ เอ่อ พี่พริกกะเหรี่ยงนะครับ มี สี่ท่านนะครับ มีอาจารย์แมว วงอินทัศน์ มี พี่ ตั้ม วงอินทัศน์นะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ก็บรรยากาศสนุกสนานนะครับ นี่ก็เฟิร์นกับฝ้ายนะครับ เป็นนักร้องของวงอินทัศน์นะครับ ทีมงานวงอินทัศน์นี่มากันครบเลยนะครับ ใครสนใจ จะให้ไปเล่นดนตรีนี่ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ดูครับ ทุกงานครับ งานวันเกิดนี่ โอ้โห ขาวโพลนนะครับ เนี่ยครับ สี่ท่านนะครับ อีกสองท่านนี่ผมจำไม่จำชื่อไม่ได้ยังไงขออภัยด้วยนะครับ สนุกสนานนะครับ โอ้โห ดนตรีวงอินทัศน์มาเองนี่สนุกสนานคึกคืนกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ร้องเพลง Happy Birthday ก็พร้อมแล้วนะครับ ดูครับ พี่บอล พี่โจนี่อยู่ด้านหลังแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว <laughs> โอ้ สุดยอดจริงฮะ จริงๆแล้วผมอยากจะ เปิดให้ดูซาวจริงๆเลยนะครับ ว่ามันมีเพลงมีอะไรมา มันก็จะเป็น ลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย โดนทุกคนนะ <laughs> เนี่ยครับ โอ้สุดยอดเลยอะ เนี่ยครับ สนุกสนานนะครับโอ้โห ทุกคนครับอาจารย์แมวเรียบร้อย โอ้โห คนไม่ได้เป็นเจ้าของวันเกิดก็เรียบร้อยหมดนะฮะ นี่พี่ตั้นนะครับ โอ้ <laughs> อาจารย์แมว <laughs> ดูครับพี่บ๊อบ โอ้โหซัดเละเลย ผมก็เหมือนกันนี่โอ้โหมัวแต่ถ่ายนี่เสร็จเลยครับนี่ครับ ขาวมาเชียว โอ้ โดนทุกคนครับนี่พี่แหม่ม <laughs> โอ้ โดนครับ <laughs> นี่แป้งธรรมดาเนี่ยแป้งเย็นด้วยนะโอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้บรรยากาศ สนุกครับสนุก นี่พี่ยันครับพี่ยัน พี่เทสจมภัยนะครับก็ไม่รอดนะครับเต็มคาราเบล <laughs> ดูครับใครหลบหลบไหมนี่ เสร็จพี่บอลหมดนะครับ พี่บอลตามล่าหมด โอ้ครับเต็มเลยนะครับดู สุดยอดนะฮะ นี่ วิ่งหนีนี่เสร็จหมดครับเจอล็อกใส่ไม่ยั้งนะครับขาวโพลนนะ
ลุงเล่ลุงเล่คนเดียว
ต่อครับ โอ้นี่พี่โจ <laughs> พี่โจนี่ก็ขาว พี่เอ็มนี่ไม่รอดนะครับพี่เอ็ม พี่เอ็มวิ่งหนีไปยกหนึ่งแล้วก็เสร็จครับ ทนายแปะทางนู้นครับ เห็นครับ พี่เอ็ม ไม่รอดนะครับดูคูเล่นี่โอ้โห โพลนเลยข่าวโพลนเลยคูเล่ สุดยอดนะฮะ ไม่เหลือครับ โดนทุกคน เอาแล้วครับ บรรยากาศได้ครูเล่ร้องเพลงแล้วนี่ สุดยอดนะฮะ แม่อยากจะเอาเสียงเพลงให้ฟังจริงๆเลย ลิขสิทธิ์นะครับมันมีปัญหาลิขสิทธิ์ เดี๋ยวพี่ป๊อปก็ยกกระถาง ต้นไม้เป็นรางวัลเลย นี่ครับมาถึงจันแมวร้องเพลง ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงนะครับ แม่จริงๆอยากจะเอาเสียงออกจริงๆเลยนะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยโอ้โห อาจารย์แมวร้องเหมือนเลยอะ <laughs> สุดยอดนะครับ อาจารย์แมว สวัสดี เช้าวันใหม่นะครับ เมื่อคืนนอนนี่โอ้โหหลับสบายนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ นี่ก็เป็นรถพี่ป๊อปนะครับ พี่ป๊อปนี่ขาดแอร์ไม่ได้นะครับ มีแอร์ด้วยนะ เดี๋ยวดูครับ เนี่ยครับ เห็น rooftop tent นี่ มีแอร์นะครับ นี่ครับ แกบอกเอาอยู่นะครับวันนี้เย็นสบายเลย นะเหมาะเลย อีกคันหนึ่งของพี่บอลนะครับ พริกกะเหรี่ยงออฟโรดเพชรบุรี ดูครับน้ำนี่ใสเย็น เงียบสงบนะครับ น้ำเขาไหลอย่างเงี้ยนะโอ้โห เย็นนะครับ เย็นสบายเลยนะครับ ตื่นเช้ามานี่โอ้โหสดชื่นนะครับ รถตู้คันนี้นี่ของเป็นของพี่ตั้นนะครับ พี่ตั้นวงอินทัชนะครับ มีรถตู้นอนนะครับ มีออนนิ่งแล้วก็มี เอ่อ เป็นมุ้งนะครับ ก็โอเคนะครับ แบบนี้ก็ สบายครับ ไม่ร้อนนะฮะ นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ คันนี้ของจานแมวนะครับ ไททันล้านวิวนะครับ ใครสนใจไปดูได้นะครับ ใน YouTube Short ช่อง STYLE HUAHIN ONAir นะครับ รีสอร์ทต้นข้าวริเวอร์แคมป์นี่สามารถเอาน้องหมามาพักได้นะครับ มีชูชีพให้บริการให้นะครับ นี่ครับ พ่อกับลูกเลย มิตซูบิชิจีวากอนนะครับ Roof top tent ของ Gorilla camp นะครับ
กูเล่อยู่นี่ เกือบสุดท้าย ไปนู้นอีก โอ้โห ไกลนะ สองสามร้อยเมตรได้ไหม นะ เออ นี่ครับ มาถึงนี่เลย สุดเขต บรรยากาศดีนะครับ ไฟมีเรียบร้อยหมดเลย นะครับ น้ำเย็น บอกเลยน้ำเย็นมาก น้ำใสน้ำเย็น นะฮะ โอ้
สุดยอดครับ คนที่มาเล่นน้ำนี่รับรองไม่ผิดหวัง เจ้าของสวนก็คือเนี่ยครับ เจ้าของเอ่อลานกางเต็นท์เขาก็ทำ ต้นมะนาวครับ ปลูกต้นมะนาวเพียบเลย ห้องน้ำมีอยู่สองห้องนะครับ ทางนี้ชุดหนึ่ง ทางนู้นชุดหนึ่ง นะครับ เสื้อชูชีพก็มี สุดยอด เหมือนพ่อกับลูกเลยดูครับ พ่อลูกเลยโหนี่ขนาดพี่โจลงมาเยอะแล้วนะ ก็ยังสูงอยู่นะครับ ยอด รถอาจารย์แมวไททันล้านวิวครับ ค่าบริการ ลานแคมปิ้งนี่ก็ หัวละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตรงนี้นี่สามารถสั่ง เซเว่นมาส่งได้ด้วยนะครับ